รวมๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ เจอกันกับผมในช่วง แนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับ สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับ จะเป็นวัตถุมงคลนะครับของเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับ เป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกรุ่น ธุดงค์นะครับ รุ่นธุดงค์นะครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับ ทรงรูปไข่แบบนี้ครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับ นี่นะครับ ยืนแบบหน้าตรงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ศีรษะของท่านก็จะเอียงๆมาทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็ระบุหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปพระธุดงค์นะครับ หรือพระศิวลีนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกนะครับ รูปหล่อ รูปหล่อธุดงค์ วัดดอยแม่ปังนะครับ เชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีอักขระคาถาล้อมรอบนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับการจัดสร้างนะครับ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ก็เนื่องด้วยนะครับ เนื่องด้วย พลตำพันตำรวจเอกนะครับ ทวีสันติกุลนะครับ ได้ร่วมกับพ่อค้าประชาชนหลายฝ่ายนะครับ จะสร้างนะครับ จะสร้างรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงหลวงปู่แหวนนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นพิมพ์แบบธุดงค์นะครับ เป็นพิมพ์แบบธุดงค์จะสร้างเท่าองค์จริงนะครับ เป็นพิมพ์แบบธุดงค์ และจะได้ อัญเชิญไปประดิษฐานไว้นะครับ ที่หน้าพระเจดีย์นะครับ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะครับ ก็เลยจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาอีกนะครับ ก็มีนะครับแบบสร้างแบบรูปหล่อแบบธุดงค์ขนาดที่เท่าแบบบูชานะครับ แบบบูชา พิมพ์แบบไม่รัดประคต สร้างจำนวน เก้าสิบเก้า องค์ แล้วก็พิมพ์แบบรัดประคต สร้าง เก้า องค์นะครับ แล้วก็ได้สร้างเหรียญอ่านี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับเขาเรียกเหรียญธุดงค์นี่นะครับ อ่าก็มีเนื้อทองคำนะครับ มีเนื้อเนื้อทองคำเก้าเหรียญนะครับ เก้าเหรียญ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีเนื้อเงิน สองร้อย เหรียญ มีเนื้อนวโลหะ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้จำนวน สามพัน เหรียญนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ ก็มีแบบต่อโค้ดกับไม่ต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้เหรียญนี้ไม่ต่อโค้ดนะครับถ้าต่อโค้ดก็จะ ต่อ บริเวณนี้นะครับ นี่องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะครับแต่สภาพสวยนะครับองค์นี้ครับ สวยกริบเลยนะครับ สำหรับการพิจารณานะครับการพิจารณาการดูการเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ดูพิมพ์เป็นหลักเลยนะครับพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจำพิมพ์หน้าให้แม่นนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับชัดๆคมๆนะครับ ในตาทั้งสองข้างนะครับในตาทั้งสองข้างจะเป็นหลุมลงไปนะครับ นี่นะครับจะเป็นหลุมลงไป ชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พื้นผิวพื้นผิวเหรียญนะครับจะเป็นเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับเส้นเสี้ยนเยอะๆพวกความคมชัดของริ้วจีวงจีวรนะครับนิ้วมงนิ้วมืออะไรนี้ชัดเจนนะครับ นิ้วเป็นนิ้วเล็บเป็นเล็บนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดสวยงามนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับแบบนี้เลยนะครับ ริ้วจีวร เป็นแท่ง นั้นหนาคมชัดสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับนิ้วมือนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับนิ้วเป็นนิ้วนะครับ เล็บเป็นเล็บ ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พื้นผิวนะครับนี่นะครับ เป็นเส้นเสี้ยนพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหน้านะครับประมาณนี้นะครับจำพิมพ์หน้าให้แม่นนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังนะครับ ก็พิมพ์พระศิวลีนะครับพิมพ์พระธุดงค์พระศิวลีนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับนี่นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับจำให้แม่นนะครับ ความคมชัดนะครับเส้นสายอะไรพวกนี้ครับ ก็คมชัดนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะตัวหนังสือนี่เป็นแท่งตัวอักขระนี่เป็นแท่งคมชัดจริงๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดต้องแบบนี้เลยนะครับ นิ้วเท้านะครับนี่นะครับความคมชัด โดยเฉพาะพิมพ์หน้านะครับต้องแบบนี้นะครับ จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูเบอร์ตัดกันนิดนึงนะครับเบอร์ตัด เหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ลักษณะเบอร์ตัดก็จะตัดฉีกนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับเหรียญรุ่นนี้ประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นแท่งนะครับนี่ นี่นะครับ โดยรวมแล้วจะตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญธุดงค์นะครับเหรียญธุดงค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงสวยๆนะครับไม่ตอกโค้ดสวยๆนะครับ ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับถ้าใครดูอยู่นะครับชื่นชอบ รุ่นนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเหรียญธุดงค์หลวงปู่แหวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับ